พวงมาลัยสุดท้าย กลิ่นดอกมะลิมันไม่เคยหายไปจากชีวิตฉันเลยนะลูก ทุกเช้าตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างฉันจะนั่งร้อยพวงมาลัยตรงนี้ที่เดิมใต้สะพานลอยหน้าโรงพยาบาลเหมือนที่เคยอยู่มาสองสิบกว่าปี ดอกมะลิสีขาวกลิ่นมันหอมสะอาดแต่บางวันก็หอมปนเหงา ฉันเคยคิดถ้ามันมีกลิ่นของความคิดถึงได้ก็คงหอมเหมือนตอนนี้แหละ ฉันชื่อสมพรแม่ค้าขายพวงมาลัยธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ไม่มีบ้านไม่มีร้านมีแต่พวงมาลัยกับรูปเก่าๆของลูกชายที่เคยมี สมัยก่อนฉันมีครอบครัวมีลูกชายคนหนึ่งชื่อแทนเด็กตัวเล็กๆที่ชอบถามทุกเช้า แม่วันนี้เรากินอะไรดี ตอนนั้นชีวิตเรายังมีความหวัง จนวันที่พ่อของเขาทิ้งไป ทิ้งแค่หนี้ก้อนโตไว้ให้ฉันกับเด็กคนหนึ่งที่ยังไม่รู้จักคำว่าอดข้าว ฉันพยายามทุกอย่าง ซักผ้ารับจ้างร้อยพวงมาลัยขายตอนเช้าเข็นตอนบ่ายแต่สุดท้ายก็ไม่พอ จนต้องส่งลูกไปอยู่กับญาติเพราะกลัวเขาหิวไปกับฉัน วันนั้นฉันไม่ได้ลาเขาเลยนะ เขาหลับอยู่ฉันแค่หอมแก้มแล้วพูดในใจว่าโตขึ้นอย่าเกลียดแม่นะลูก แล้วฉันก็หนีหนีไปจากคำว่าล้มเหลว หลายปีผ่านไปชีวิตฉันก็อยู่แบบนี้แหละ เช้าเย็นอยู่กับพวงมาลัยกับเสียงรถกับควันไอเสีย จนวันหนึ่งรถเบนซ์คันหนึ่งจอดตรงหน้า ชายหนุ่มในชุดสูทลงมาซื้อพวงมาลัยหน้าตาเขาสะอาดยิ้มสุภาพพูดเพียงว่า พวงมาลัยวันนี้หอมเหมือนเดิมเลยครับป้า เขามาทุกวันเวลาเดิม ซื้อแค่พวงเดียวแล้วขับจากไป บางวันฝนตกหนักเขาก็ยังมาถือร่มลงมาซื้อเหมือนเดิม ฉันเคยถามว่าซื้อไปไว้ใครหรือเปล่าลูก เขายิ้มแล้วตอบว่าไว้คนที่รักครับ ฉันไม่รู้ทำไมแต่ทุกครั้งที่เห็นหน้าเขาหัวใจมันอบอุ่นแปลกๆเหมือนเห็นลูกชายตัวเองกลับมาในร่างผู้ใหญ่ เขาอายุราวสามสิบกว่าผิวขาวพูดจาเรียบร้อย ฉันเคยแอบคิดถ้าลูกฉันยังอยู่ก็คงเป็นคนแบบนี้แหละ สุภาพใจดีแล้วก็ยิ้มอบอุ่น วันหนึ่งเขาวางถุงพวงมาลัยไว้แล้วรีบขับรถออกไป ฉันเห็นกระดาษแผ่นหนึ่งตกอยู่ในถุง ฉันเปิดดูเห็นข้อความว่า วันนี้ครบยี่สิบปีวันที่แม่จากไปผมยังจำกลิ่นมะลิที่แม่ชอบได้ดี ฉันอ่านแล้วมือสั่นน้ำตามันไหลโดยไม่รู้ตัว เพราะวันนั้นคือวันเดียวกับที่ฉันทิ้งลูกไว้เมื่อยี่สิบปีก่อน ฉันนั่งนิ่งไปทั้งวันมือสั่นจนร้อยพวงมาลัยไม่ติด คืนนั้นฝนตกหนัก ฉันนั่งร้อยพวงมาลัยชุดใหญ่ที่สุดในชีวิต ใช้ดอกมะลิที่เหลือทั้งหมดร้อยแน่นๆแล้วผูกโบแดงไว้ ตั้งใจว่าถ้าเขามาอีกวันพรุ่งนี้ฉันจะให้ฟรี แค่อยากบอกว่าแม่ขอให้ลูกโชคดีนะลูก คืนนั้นทั้งคืนฉันร้อยพวงมาลัยจนมือชา แต่หัวใจมันอุ่นเหมือนกำลังร้อยให้ลูกของตัวเอง ฉันหลับไปตอนตีสองพร้อมกลิ่นมะลิเต็มห้อง เช้าวันรุ่งขึ้นฉันตื่นแต่ตีห้ารีบมาที่แผง พวงมาลัยชุดนั้นวางอยู่บนตัก ฉันยิ้มเพราะคิดว่าวันนี้คงได้มอบให้เขา แต่ แปดโมงไม่มี เก้าโมงไม่มี เที่ยงก็ยังไม่มา วันต่อมาวันต่อไปก็ไม่มีอีก ฉันเริ่มรู้สึกว่างเปล่าเหมือนฟ้าถูกปิดเสียง เสียงรถทุกคันไม่ใช่เสียงของเขาเลย จนวันหนึ่งหญิงสาวในชุดดำเดินมาซื้อพวงมาลัย เธอพูดเบาๆว่าขอพวงมาลัยแบบที่พี่ชายฉันเคยซื้อค่ะ ฉันยื่นให้แล้วยิ้มถามว่ารู้จักเขาด้วยเหรอจ๊ะ เธอนิ่งน้ำตาไหลแล้วพูดว่า เขาประสบอุบัติเหตุเมื่ออาทิตย์ก่อนรถเบนซ์คว่ำเสียชีวิตค่ะ ในรถยังมีพวงมาลัยของป้าอยู่เต็มเลย ฉันทรุดลงมือสั่นน้ำตาไหลไม่หยุด ฉันถามเสียงสั่นเขาชื่ออะไรเหรอลูก หญิงสาวยื่นรูปถ่ายในกระเป๋าสตางค์ของพี่ชายให้ดู เป็นรูปเด็กชายยิ้มกว้างกอดผู้หญิงคนหนึ่งไว้แน่น ฉันแทบหยุดหายใจ เพราะผู้หญิงในรูปคือฉันเองเมื่อยี่สิบปีก่อน คืนนั้นฉันร้อยพวงมาลัยทั้งคืน มือสั่นแต่ก็ยังร้อยต่อไปเรื่อยๆ เพราะกลัวว่าถ้าหยุดน้ำตาจะร่วงใส่มะลิหมด ฉันไปวัดในวันรุ่งขึ้น จุดธูปหน้ารูปลูกชายแล้วพูดว่า แม่ขอโทษนะลูก แม่ขอโทษที่ปล่อยมือหนูไป พวงมาลัยสุดท้ายที่ฉันวางไว้คือพวงมาลัยที่ร้อยให้เขาคืนนั้น กลิ่นมะลิยังเหมือนเดิมแต่คนรับไม่มีอีกแล้ว ทุกวันนี้ฉันยังขายพวงมาลัยอยู่ที่เดิม แต่ทุกเช้าจะวางพวงมาลัยไว้หนึ่งพวง วางไว้ข้างถนนตรงที่รถเบนซ์เคยจอด บางทีเวลาลมพัดแรงฉันได้กลิ่นมะลิลอยผ่านหน้า ฉันก็รู้เลยลูกฉันมาแล้ว เสียงกระซิบปิดท้าย บางคนรอทั้งชีวิตเพื่อจะได้เจอกันอีกครั้ง แม้เพียงเสี้ยววินาทีก็เพียงพอแล้ว